ขั้นตอนการสร้างเพจนะครับ จริงๆก็ไม่ยากนะครับ เบื้องต้นให้เราเข้ามาที่หน้า Facebook ของเรานะครับ ก็คือพิมพ์ www.facebook.com แบบนี้ได้เลยนะครับ ผ่านคอมพิวเตอร์นะครับ แนะนำให้ใช้คอมพิวเตอร์นะครับ มันจะตั้งค่าทั้งหมดได้นะ แค่นี้เองนะครับ หลังจากนั้นก็กดตรงนี้ตรงนี้มันจะมีขึ้นมาแบบนี้นะครับ เราก็กดมา มันจะมีที่เขียนว่าเพจ มันจะมีเขียนว่าเพจแบบนี้ครับ ถ้าตรงนี้ไม่มีก็จะมีตรงนี้นะครับ ให้ลองดู ถ้าเป็นคนที่มีเพจอยู่แล้วนะครับ มันก็จะมีคำว่าเพจอยู่ซ้ายมือตรงนี้ด้วยนะครับ 3 ที่เนี่ย มันจะต้องมีสักที่หนึ่งแหละ มีแน่นอน เบื้องต้นผมกดจากตรงนี้แล้วกันนะครับ กดเพจทีหนึ่งตรงนี้ ก็จะพามาหน้าที่เป็นแบบการสร้างเลยนะครับ ทีนี้ผมก็พิมพ์ชื่อนะครับ สมมุติว่าผมพิมพ์ว่า <coughs> นายแบงค์ ชื่อร้านเนาะ นายแบงค์ตามสั่ง สมมติเอาง่ายๆอย่างนี้ ผมก็พิมพ์ชื่อร้านนี้นะครับ นายแบงค์ตามสั่ง ตรงอันนี้ผมก็เขียนว่าร้านอาหาร แค่นั้นเองนะครับ ตรงนี้คุณจะใส่มากกว่า 1 อย่างก็ได้นะครับ ใส่ร้านอาหารก็ได้ ร้านอาหารขนาดเล็กก็ได้ เบื้องต้นผมก็ใส่แค่นี้ ไอ้ตรงคำอธิบายเนี่ย เราจะพิมพ์ไปเลยก็ได้ว่าร้านเราเป็นร้านอาหารประมาณไหน เป็นประเภทไหน แต่ว่าโดยส่วนตัวแล้ว เท่าที่ผมทำมาผมไม่เคยพิมพ์ เพราะว่าบางทีเวลามันไปขึ้นอยู่หน้า Facebook มันจะมีข้อความเยอะ บางทีคนอ่านไม่หมด ผมไม่พิมพ์ ไอ้ตรงนี้ไปแก้ที่หลังได้นะครับ แต่ถ้าจะพิมพ์ก็พิมพ์ไปอย่างนี้ก็ได้ อะไรประมาณนี้ แค่นี้เอง แล้วก็กดสร้างเพจตรงนี้นะครับ แค่นี้เอง ตรงนี้เพจมันสร้างขึ้นมาแล้วก็จะเป็นรูปนะครับ เบื้องต้น ถ้าสมมุติว่าคุณเตรียมรูปไว้อยู่แล้ว รูปโปรไฟล์ รูปโปรไฟล์ก็คือตรงนี้ เวลาที่คนกดเข้ามาที่หน้าเพจเราจะเห็นรูปตรงนี้ อันนี้คือรูปโปรไฟล์นะครับ ผมก็ไปกดเลือกรูปโปรไฟล์ในคอมพิวเตอร์ทีนี้ผมก็เอารูปเท่าที่ผมมีอยู่ในนี้นะครับ สมมติว่าเป็นหน้าผมเองแบบนี้ใส่อันนี้ได้เลย <coughs> รูปปกด้านบน รูปปกด้านบนก็อาจจะเป็นภาพอาหารรวมๆของเรา หรือถ้าใครไปร้านที่มีคาเฟ่ที่เป็นคาเฟ่ร้านสวยๆนะครับ คุณก็ถ่ายภาพคาเฟ่มุมกว้างๆก็ได้ ก็ไปเลือกรูปมานะครับ เดี๋ยวผมเอาจากที่ผมมีในนี้ อันนี้ของลุงหยิก ขอยืมลุงหยิกมา อันนี้แล้วกันเบอร์เกอร์ ปึ๊บ ถ้าภาพขนาดมันใหญ่ มันจะ crop ให้นะครับ เนี่ยแบบเนี้ย ด้านซ้ายมือตรงนี้ ถ้าภาพเราสัดส่วนใหญ่กว่าปกติเราเลือกได้อย่างนี้นะครับ เราลากได้ นะครับ แบบนี้ ปึ๊บ แล้วเราก็กดบันทึกตรงนี้นะครับ แค่นี้ก็เสร็จแล้ว ตอนนี้เพจมันจะมี 2 เวอร์ชันนะครับ เป็นเวอร์ชันโปรไฟล์กับเวอร์ชันธรรมดาอันนี้ อันนี้เป็นเวอร์ชันของปี 2022 นะครับ เวอร์ชันของโปรไฟล์มันจะหน้าตาไม่เหมือนกัน ถ้าใครหน้าตาไม่เหมือนกันให้ทักมาหาผมอีกทีหนึ่งนะครับ เพราะว่าอันนั้นมันจะต้องเป็นอีก ID หนึ่งในการสร้าง ซึ่งยังไม่มีใครที่สร้างแล้วเป็นแบบนั้นเลยตอนนี้เท่าที่ผมเจอนะ ทุกคนสร้างเป็นแบบนี้หมด ทีนี้เราเข้ามาหน้านี้เสร็จแล้ว ครั้งแรกเลยเราจะตั้งค่านะครับ ถ้าเป็นผมนะ ผมก็จะเพิ่มปุ่มตรงนี้ก่อนนะครับ ปุ่มตรงนี้ผมก็จะใส่เป็นข้อความนะครับไอ้อันนี้ นี่แบบนี้ ตรงนี้ผมก็ปิดไม่ใช้คำตอบ แต่ว่าคือมีปุ่มข้อความแต่ว่าไม่ต้องกดมาถามอะไรเลย ไม่ต้องมีคำตอบอะไรเลย กดบันทึกแบบนี้ครับ อันนี้เราก็จะได้ปุ่มเรียบร้อยแล้ว ตรงนี้ก็มีการตั้งค่าทั้งหมดอยู่ประมาณเนี่ย ตรงเนี้ยคุณกดดูตรงนี้ได้เลยนะครับ เนี่ยมันจะบอกว่าคุณต้องเพิ่มอะไร เว็บไซต์ถ้ามีก็ใส่ ถ้าไม่มีไม่ต้องใส่ แต่ถ้าสมมุติว่ามี Google Maps เอา Google Maps มาใส่ก็ได้ ทีนี้สมมติว่าผมมีเว็บไซต์ Google Maps แบบนี้นะครับ สมมติผมมี Google Maps ของก๋วยเตี๋ยวเรือพบเพื่อน อย่างอันนี้เป็นของก๋วยเตี๋ยวเรือพบเพื่อน ผมก็เอาลิงก์จาก Google Maps อันเนี้ยมาใส่เลยก็ได้นะครับ ผมก็เพิ่มเว็บไซต์เข้าไป แบบนี้ เรียบร้อย กดปิดมา มันก็จะเพิ่มให้ ตำแหน่งที่ตั้ง อันนี้สำคัญมาก ถ้าใครเป็นเพจเวอร์ชันนี้นะครับ แล้วต้องการให้มันเช็คอินได้ ต้องตั้งค่าให้ถูกต้องตั้งแต่แรก ซึ่งโคตรยากเลย ผมจะทำไปช้าๆนะ กดเพิ่มข้อมูลตำแหน่ง <coughs> เบื้องต้นที่อยู่ตรงนี้นะครับ ผมจะไม่ใส่ 30/1 80/2 ผมไม่ใส่นะ คือใครจะใส่ก็ได้ แต่ผมไม่ใส่ เพราะผมรู้สึกว่าเวลากดแผนที่อะ สมมติคนเห็นเพจเราอะครับ แล้วเขากด สมมติว่าบ้านของใครบ้านเลขที่ 100/1 อย่างเงี้ย คุณใส่ 100/1 ไป แล้วเวลาเขากดมาที่ map อะ มันไม่ตรง มันจะไปเอา 100/1 อะไป search ใน Google Map หรือไม่ก็ไป search ใน Apple Map ซึ่งมันไม่ตรง ทีนี้วิธีการของผมก็คือ ผมอะจะใช้ไอ้ตัวเลข ละติจูดกับลองจิจูดที่อยู่ใกล้ๆ ตรงนี้ อย่างสมมติว่าผมร้านก๋วยเตี๋ยวเรือพบเพื่อนอยู่ตรงนี้นะครับ ผมก็จะมาคลิกพื้นที่เปล่าๆ 1อัน แล้วผมก็เอาเลขตรงนี้แหละมาใส่ เนี่ยเลขเนี้ย ผมทำให้ดูใหม่นะ หมุดผมอยู่ตรงนี้นะครับ แต่ผมไปคลิกใกล้ๆ 1อันนะครับ แล้วผมก็กดมาที่ด้านล่างตรงนี้ เนี่ยครับ ปึ๊บ ผมก็จะเอาเลขตรงนี้ไปใส่ Copy มา แล้วก็ไปใส่ไว้แบบนี้ แล้วก็ Space Bar ทีหนึ่ง ผมก็เอาเลขตัวหนึ่งไปใส่แบบนี้ แบบนี้ แค่นี้เอง ผมจะใส่แค่นี้ไม่ใส่อย่างอื่นเลยนะครับ แต่ว่าตรงนี้สำคัญก็คือแผนที่ แผนที่ตรงนี้คุณต้องปักหมุดให้ถูกตั้งแต่แรก ถ้าปักผิดนะ ไอ้เช็คอินจะไม่ขึ้นเลยนะ แล้วถ้ามันไม่ขึ้นแล้วมันแก้ไม่ได้เลยนะ อันนี้โคตรยากเลย ก็ค่อยๆขยับเข้าไปในพื้นที่ของเรา ไปในจังหวัดของเราเรื่อยๆนะ ตรงเนี้ยก็คือ scroll เมาส์เลื่อนเข้าไปเนี่ยครับ อย่างผมเองผมจำแผนที่ตัวเองได้ ผมก็เลื่อนเข้ามาใกล้ๆตรงนี้ เนี่ย ปึ๊บ เห็นไหมหมุดมันก็เริ่มมาแล้ว ทีนี้ผมก็ขยับให้มันตรง ปึ๊บ แบบนี้ เนี่ยครับ ขยับให้มันตรงแบบนี้ ถ้าขยับไม่ตรงมันจะเช็คอินไม่ได้ มันจะไม่ขึ้นเลย แล้วก็คนจะกดแผนที่ผิดด้วยนะครับสำคัญตรงนี้ก็คือให้ใส่เลขละติจูดกับลองจิจูดแบบนี้ แล้วก็เอาแผนที่ตรงนี้มาใส่ให้ตรงแค่นั้นเอง อันนี้เสร็จแล้วก็กดปิดตรงนี้ได้เลย ทุกครั้งที่มีการตั้งค่าไม่ต้องกดบันทึกอะไร มันจะเป็นการบันทึกอัตโนมัตินะครับ ปิดเรียบร้อยเวลาทำการก็ใส่ไป เปิดตลอดเวลาไหม หรือเปิดเฉพาะบางช่วงเวลา อย่างผมเปิดบางช่วงเวลา เอาวันจันทร์ผมปิด ปุ๊บ ผมก็เปิดวันอังคารนะครับ ใส่วันอังคาร 10 แบบนี้ 10 ปิด 16 ก็ใส่ไปแบบนี้เรื่อยๆนะครับ จนครบ แบบนี้ ปึ๊บ เรียบร้อย แค่นี้เอง อันนี้เรียบร้อยหมดแล้ว ใหม่ เอาใหม่ เอาใหม่ ตั้งใหม่ อันนี้แหละคือถ้ากดผิดมันเป็นอย่างนี้ทุกที 0ถ้าใครเปิดร้านแล้ว เปิด 2 เวลาก็กดเครื่องหมายบวกด้านขวามือได้เลยนะครับ มันก็จะเป็น 2 เวลาให้นะครับโอเค ทีนี้เสร็จแล้ว แก้ไข เสร็จแล้วรอมันขึ้นตรงนี้บันทึกเสร็จทั้งหมดก่อน แล้วกดปิด ปึ๊บ เรียบร้อยนะครับ ทีนี้ตรงเมนู ถ้าเป็นเวอร์ชันนี้คุณเพิ่มเมนูได้ วิธีการเพิ่มเมนูก็กดเพิ่มตรงนี้ได้เลย มันจะให้อัปโหลดรูปภาพเข้าไป แต่ถ้าเป็นเวอร์ชันโปรไฟล์เวอร์ชันล่าสุด แต่ว่าในอนาคตทุกคนจะต้องถูกปรับเป็นเวอร์ชันโปรไฟล์อยู่แล้วนะครับ แต่เวลาสร้างเพจตอนนี้เห็นหลายๆคนมันขึ้นมาให้สร้างเป็นเวอร์ชันนี้เท่านั้น ยังไม่มีเวอร์ชันโปรไฟล์เลยนะครับ คุณก็เลือกไอ้ตรงเนี้ยเข้ามานะครับ กดตรงนี้เข้ามาแล้วก็ไปเลือกภาพเมนูของตัวเองนะครับ อย่างสมมติว่าผมมีเมนูพวกนี้ ผมก็ไปเลือกมา 1 อัน แต่ถ้าใครทำเป็นแผ่นเมนู ก็ให้ถ่ายแผ่นเมนูอะครับ ที่มีรายละเอียดอะใส่เข้ามาในนี้ได้เลยนะครับ ผมก็เลือกแค่นี้นะครับ ตรงนี้จะติ๊กหรือไม่ติ๊กก็ได้ เพราะว่าจริงๆแล้วคนไม่ค่อยอ่าน แต่ถ้าติ๊กไปด้วยก็โอเค รับประทานที่ร้านได้ ลูกค้ามารับเองได้ แล้วก็มีบริการจัดส่งด้วยแบบนี้นะครับ อันนี้ผมไม่ติ๊กแล้วกันนะ เอาแค่นี้ ประเภทอาหารตรงนี้ผมไม่ค่อยใส่ เพราะว่ามันไม่มีของไทย วิธีการชำระเงิน เงินสด โอนไหม บัตรวีซ่า บัตรเครดิต มาสเตอร์การ์ด เขียนไว้ก็คือลูกค้าจะได้รู้ว่ามันใช้ได้นะครับ แต่จริงๆแล้วคนไม่ค่อยดูนะครับ กดบันทึกแค่นี้เอง โอเค อ่ะ เสร็จแล้ว อันนี้หน้าเมนูนะครับ อ่ะ เรากดไปที่หน้าแรกอีกทีหนึ่ง ก็จะเห็นว่ามันเหลือน้อยลงแล้ว มันเหลือแค่นี้แล้ว ปึ๊บ มีอะไรอีก Wi-Fi คุณใช้ไหม มีแชร์หรือเปล่า ถ้าไม่มีก็กดข้ามไปได้เลย เบอร์โทรศัพท์ ถ้ามีก็ใส่ไป แต่เบื้องต้น ถ้าไปร้านผม ร้านผมไม่ใช้เบอร์ร้าน ไม่มีเบอร์ร้านนะครับ ห้ามโทรรบกวนพนักงานครับ ร้านผม อ่ะ ก็ปิด WhatsApp ก็ปิดไป ตรงนี้ก็เสร็จแล้ว ตรงนี้เบื้องต้นเนี่ยให้ลอง refresh ดูหลายๆรอบนะครับ เพราะว่ามันอาจจะมียังขึ้นมาค้างอยู่แบบนี้เห็นไหม เนี่ย ปึ๊บ อ่ะ อันนี้ไม่ได้ใช้ ใครที่จะใช้ QR code ก็กดไปดู QR code ของตัวเองได้ QR code คืออะไร มันปริ้นออกมาเป็น QR code ใช่ไหม เวลาที่ลูกค้าเข้ามาในพื้นที่แล้วกดสแกน มันจะเช็คอิน หรือมันจะกดไลค์เพจได้นะครับ แต่เบื้องต้นเดี๋ยวนี้ผมไม่ค่อยได้ใช้แล้ว เพราะว่ามันสแกนแล้วมันมือถือบางอันมันค้าง ก็ปิดทั้งหมดไม่ได้ใช้อะไรเลยแค่นี้เอง 16 ข้อ setup เสร็จเรียบร้อย แค่นี้ แค่นี้ก็เป็นเพจที่ใช้งานได้แล้วนะครับ ทีนี้เบื้องต้นมา recheck ตรงนี้นิดนึง กดไปที่แก้ไขข้อมูลเพจตรงนี้นะครับ นี่ก็เป็นข้อมูลของเราทั้งหมด เราก็มา recheck ดู ถ้าจะแก้ไขคือสามารถมาแก้ในนี้ซ้ำได้อีกทีหนึ่งเห็นไหม พวกนี้ครับ เราก็ recheck ตรงนี้ ถ้า recheck เสร็จแล้วก็คือจบแค่นั้นเอง เพจก็ใช้ได้แล้ว กดกลับไปดูที่หน้าเพจอีกทีหนึ่งตรงนี้ อ่ะ อันนี้ก็คือเวลาโพสต์ทำอะไรก็คือเข้ามาดูนี้ได้เลย เวลาจะแชทก็กดตอบแชทที่ของข้อความตรงนี้ได้เลยเวลามีคนทักมานะครับ แค่นี้เอง